เพราะภาษาไทยโอ้โหน่ารักมากนะครับ วันนี้มีคนหลากหลายวัยนะแถวนี้มันมีโรงเรียนเยอะหรือไงฮะทำไมมีนักเรียนมาเยอะเหลือเกิน หรือว่าทุกคนข้ามน้ำเข้าทะเลมา ขอเสียงเด็กมัธยมครับ โอเค บางคนก็ดูไม่ใช่นะ ขอเสียงเด็กมหาลัยครับ ขอเสียงคนพวกเดียวกันคนทำงานครับ โอ้โหดีครับแม่ ขอเสียงคนเป็นแม่คนครับ ขอเสียงคนเป็นลูกครับ ขอเสียงคนเป็นพ่อครับ โอเควันนี้ตื่นตาตื่นใจครับมีสาวๆหนุ่มๆมาเยอะมากเลยครับ อ่ะมาเล่นเพลงที่เหมาะกับสาวๆเพลงที่ผมเขียนไว้เตือนสติตัวเองครับ เมื่อใดก็ตามที่เราเข้า YouTube คำแรกที่เรา search คือคำว่าอะไรครับ SSSD ถูกต้องครับ 2011 World Tour ไซตามะอารีนา ยูริยุนอาโซโล่ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมนอนดึกมากนะครับ จริงแล้ว
องค์ศาสดากล่าวไว้ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่ยั่งยืนเป็นนิรันดร์ทุกสิ่งล้วนย่อมเปลี่ยนผันไปทุกๆวินาที คงเป็นเช่นเธอคนนั้น ที่เดินทางเข้ามาตอนนี้
อยู่หน้าเวทีเร็วไปไหนอะ
เธองดงามสะดุดตาเธอนุ่งสั้นโชว์เรียวขาเรียกได้ว่าเต็มที่ ต้องสำรวมสติใจ คำสั่งสอนท่องเอาไว้ท่องให้ดี ว่ามันกำลังเหี่ยวกำลังเช้ากำลังเสื่อมกำลังเอากำลังยุ่ยกำลังเน่ากำลังแย่กำลังเศร้าลงไปอยู่ทุกๆวันมันคืออะไร โอ้ขาอ่อนคู่นั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นได้ตลอดท่องเอาไว้หากคุณหมอช่วยหยุดได้มันก็ได้แค่สั้นๆทุกอย่างไม่ใช่ภาพนิ่ง แต่มันเป็นแอนิเมชั่น